คุณป้าขายผลไม้เล่าโมเมนต์เจอลิซ่า BLACKPINK แถมพูดกับป้าว่าแบบนี้อีกด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะสำหรับสาวลิซ่า BLACKPINK ที่ตอนนี้โด่งดังไปไกลทั่วโลกแล้ว ก่อนหน้านี้หลังจากเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยสำเร็จลิซ่าก็ยังคงอยู่ต่อที่ประเทศไทย และมีภาพออกมาให้เห็นว่าเดินทางไปเที่ยวไหว้พระที่อยุธยา สวมใส่ผ้าซิ่น งานนี้ทำฮือฮาระดับโลก แถมหลายคนยังไปตามซื้อผ้าซิ่นแบบลิซ่าอีก นอกจากนี้หลายคนยังตามรอยลิซ่าไปไหว้พระที่อยุธยา สร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวอีกด้วย ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปคุณป้าขายผลไม้ ที่มีโอกาสได้เจอลิซ่าแบบใกล้ชิด โดยคุณป้าเล่าว่ามีรถตู้สีดำมาจอด คนเดินลงมาเป็นกลุ่มเลย มีรถตู้ธรรมดาคันหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร คนขับรถเขาขออนุญาตจอดรถ เขาบอกว่าป้าดารามาเราไม่รู้ว่าใคร สักพักเขาทำอะไรเสร็จข้างใน ไหว้พระถ่ายรูป เขาก็มาที่ร้านป้าแตงโมแคนตาลูป มีเท่าไหร่เอาหมด ชมพู่มีเท่าไหร่ เขาอยากจะเหมา แต่คือรีบอยากจะไปวัดหน้าพระเมรุ เดียน่าถามว่าแม่จะไปไหนต่อ บอกวัดหน้าพระเมรุ ลิซ่าบอกว่าเขาชอบแคนตาลูปกับแตงโมนะ ขอให้ป้าขายของดีๆนะคะ เรามองเขาก็สวย